สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟ้าใสวาไรตี้เกาะติดกระแสโซเชียลและสำหรับคลิปนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เรายังคงเกาะติดกระแสโซเชียลที่กำลังพูดถึงเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็เรื่องราวที่ผ่านมา คิดว่าครั้งนี้น่าจะไม่จบลงง่ายๆแน่เลย หลายๆคนน่าจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผ่านมาของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไปรับลูกสาวเพื่อ ออกไปตามประสาพ่อลูกแหละพวกคุณ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเคยอยู่ด้วยกันเคยเลี้ยงดูกันไปนู่นไปนี่กัน แต่ตอนนี้ในเมื่อเหตุการณ์สถานะต่างๆ มันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไปรับลูกหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมคะ ก็จะทำให้โดนเพ่งเล็งจาก ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะใน ช่วงวันสองวันที่ผ่านมา แกก็ไปรับลูกสาว พาไปเที่ยว พาไปซื้อของ พาไปกินนู่นกินนี่กินนั่นช้อปปิ้งกันตามประสาพ่อลูกแหละ มันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลย แต่ทีเนี้ย ไอ้ความไม่ปกติอ่ะมันดันเกิดขึ้นจากฝั่งตรงกันข้าม ได้มาคอมเมนต์ในเชิงที่ว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้น เอาลูกไปทำคอนเทนต์ แต่อันดับแรกเลยอยากจะบอกว่าอย่างตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองอ่ะคือ แกแจ้งเกิดมาในวงการนี้ก็คือการทำคอนเทนต์และก่อนหน้านี้ ถ้าอย่างบรรดา FC ของ ผู้ใหญ่บ้านเองทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะทำคอนเทนต์อยู่ทุกวันไม่ว่าจะคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องไปนู่นไปนี่ของแกแหละเวลาแกไปซื้อของไปนั่งร้านอาหารหรืออะไรแกก็จะทำคอนเทนต์ของแกอยู่แล้วหรือเวลาที่อยู่กับลูกๆก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเริ่มทำเอาตอนนี้ไม่ใช่เพราะว่าแยกทางกันแล้วไปเอาลูกมาทำคอนเทนต์เพราะว่าอย่างผู้ใหญ่บ้านเองไม่มีคอนเทนต์จะทำก็เลยต้องไปเอาลูกมาทำคอนเทนต์ก็เปล่า เขาทำของเขาก่อนหน้านี้ก็ทำอยู่แล้วแต่ทำไมตอนนี้ถึงได้กลายเป็นปัญหาขึ้นมาแทนที่หลายๆคนในบรรดา FC ของทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็แสดงความคิดเห็นว่าทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ในเมื่อไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะคือต่างคนต่างอยู่กันไปจะได้แบบว่าสงบสุขแต่ ในเมื่อ มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นการกระทบจิตใจและเขาก็คือเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดอ่ะคือเป็นพ่อบังเกิดเกล้าอ่ะแล้วจะไปรับลูกมาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่ได้หรอแล้วเขาก็เป็นบุคคลในโซเชียลอ่ะเป็นการทำคอนเทนต์ของเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ่ะแล้วทำไมมันถึงมีปัญหาในการครั้งนี้ที่มาทำคอนเทนต์กับลูกนี่คือคำถามของบรรดาแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองแล้วทำไมอีกฝั่งหนึ่งถึงทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลูกได้แล้วพอเวลาผู้ใหญ่บ้านเองทำ ถึงได้มีปัญหานี่แหละค่ะมันเป็นเหมือนตาชั่งอ่ะ พอเวลามันชั่งแล้วอ่ะมันไม่เท่ากันไง หลายมาตรฐานก็เลยความอดทนของคนเรามันก็มีขีดจำกัดใช่ไหมคะอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะคะว่าคุณลุงทำไมมีอะไรไม่ถามผมล่ะถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะลูกผมนะครับถูกต้องค่ะลูกของเขานะลุงลุงอ่ะไม่ใช่พ่อนะแต่เขาน่ะเป็นพ่อแท้ๆพ่อลูกเขาออกไปนู่นนี่นั่นไปซื้อของไปเลยแล้วการทำคอนเทนต์มันก็เป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ได้เรื่องใหม่เลยเอ๊ะแต่ทำไมเพิ่งจะมามีปัญหาตอนนี้ใช่ไหม ไม่จบไม่สิ้นเลยเอาไงดีอ่ะ เผยออกมาทีละนิดเลยละสิ แล้วทีนี้นะคะ ในเมื่อ คุณลุงคนนั้นก็ไปคอมเมนต์ว่าเอาลูกไปทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วเป็นไงคะอย่างความอดทนของเราในเมื่อมันหมดความอดทนน่ะขีดจำกัด มันหมดแล้วอ่ะผู้ชายคนหนึ่งซึ่งแกก็รักลูกของแกถูกไหมคะเพราะงั้นพอเวลามันพูดกันด้วยแบบ ออมชอมกันไม่ได้อ่ะบางครั้งมันก็ต้องไปจบอยู่ที่นี่เลยค่ะต่อไปนี้ศาลเท่านั้นที่จะตัดสินเพื่อความชัดเจนเป็นไง อยู่ดีไม่ว่าดีกันก็เลยจะต้องไปจบกันตรงนี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ย มันก็ทำให้บรรดา FC ของ ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ นะคะ จับโยงกันว่าใครนะคะจะมาเป็นผู้ที่ให้ความยุติธรรมแก่ผู้ใหญ่บ้านกันและทีนี้มันประจวบเหมาะกันเลยนะคะที่คุณทนายคนเก่งนะคะคุณทนายพัฒน์ ที่แกโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวว่าในที่สุดผู้ชายคนนั้นเขาก็ติดต่อมาปรึกษาเรา จุดจุดและก็จุดคนอุดรคือกันทีนี้นะคะหลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันแบบไทยไง ผู้ใหญ่บ้านแน่นอนเลยแม่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณทนายพัฒนะเข้ามาช่วยผู้ใหญ่บ้านนะจะต้องแบบดีมากๆเลยเพราะว่าพวกเขาเป็น FC ของคุณทนายพัฒน์แล้วก็เชื่อในฝีมือของคุณทนายว่าเป็นคนที่มีฝีมือมากๆและถ้าเกิดเข้ามาช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพวกเขาก็สบายใจแล้วก็โล่งใจกันทีนี้ฟ้าชอบคอนเซปต์ของคุณทนายพัฒน์มากๆเลยนะคะพี่ขออนุญาตนะคะ แกใช้คอนเซปต์ว่าทนายชายพัฒน์ทนายเมียหลวง <laughs> ชอบคอนเซปต์แกมากๆเลยนะคะ ทีนี้หลายๆคนน่ะพวกคุณก็ เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันแต่ก่อนหน้านั้นนะพวกคุณในของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะในหลังจากที่แกโพสต์ลงไปว่าต่อไปเนี่ยศาลเท่านั้นที่จะตัดสินเพื่อความชัดเจนทีนี้ก็ FC เยอะแยะมากมายเลยพวกคุณเข้าไปแสดงความคิดเห็นกัน 6,000 กว่าข้อความว้าวคือเป็นการถล่มข้อความเป็นการถล่มแสดงความคิดเห็นกันด้วยความรักและความห่วงใยไงทีนี้หลายๆคนก็ แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันแหละว่าให้ทนายจัดการเถอะทั้งเรื่องลูกเรื่องสมบัติเอาให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนไปเลยต่างคนต่างอยู่ให้มันชัดเจนไปเลยและในวันข้างหน้าเวลาที่ผู้ใหญ่บ้านเองจะมีคนใหม่เข้ามามันจะได้ทุกอย่างมันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนส่วนเรื่องลูกก็ให้มันกำหนดวันเวลาให้มันชัดเจนไปเลย เอากฎหมายมาเป็นสื่อกลางนี่แหละทุกๆอย่างมันก็จะดีเองถูกไหมคะเรื่องสมบัติก็ในเมื่อออมชอมกันไม่ได้ก็ต้องใช้กฎหมายแหละเป็นตัวช่วยสื่อกลางในการเข้ามาช่วยจัดการเรื่องนี้ส่วนผู้ใหญ่บ้านเองก็น่ารักมากก็ไล่ตอบคำถามหลายๆคนนะคะ แกก็จะตอบว่ารอขึ้นศาลแล้วครับรอบนี้จัดเต็มโอ้โหสุดๆเลยทางด้านฝั่งของทนายพัฒน์เองหลายๆคนก็เข้าไปทายกันนะว่าเอ๊ะที่มาโพสต์แบบเนี้ยในที่สุดผู้ชายคนนั้นเขาก็ติดต่อมาปรึกษาเราใครกันนะผู้ใหญ่บ้านแน่นอนเลยแต่ว่าคุณทนายพัฒน์ก็ไม่ได้เฉลยนะคะไม่ได้เฉลยมาว่าใช่หรือไม่ใช่ก็จะมี ปริศนาเยอะแยะมากมายแหละเวลาคนก็ทายกันแน่ผู้ใหญ่บ้านใช่หรือเปล่าอุ๊ย <laughs> รู้ได้ไงอะอะไรแบบเนี้ยไม่เคยบอกนะไม่ใช่มั้งอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอกหลายๆคนก็จะโยงมาไงว่าอะหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านนั้นได้โพสต์ลงไปว่าต่อไปเนี่ยศาลเท่านั้นที่จะตัดสินเพื่อความชัดเจนแล้วนะคะคุณทนายก็โพสต์มานะคะ ในรูปแบบเนี้ยแล้วพวกเขาก็เป็นคนอุดรคือกัน หลายๆคนก็เลยโยงกันนะคะแล้วก็มีข้อความบางข้อความว่าต้องใช่แน่นอนเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณทนายก็บอกผมอ่ะก็เป็นแฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านนี่แหละโอ้โหทีนี้แหละหลายๆคนก็ยิ้มแป้นกันเลย ข้อความที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวของทนายพัฒน์ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า คนที่นะคะบุคคลที่คุณทนายโพสต์ลงเนี่ยว่าเขาคนนั้นน่ะจะต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านแน่นอนเลยและบรรดา FC ที่เป็น FC ของทั้งทนายเองแล้วก็ FC ของผู้ใหญ่บ้านเองก็เฮกันใหญ่เลยแล้วก็ตื่นเต้นรอลุ้นกันใหญ่เลยว่าอยากที่จะให้คุณทนายพัฒน์คนเก่งนี่แหละมาช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าถ้าเกิดเป็นทนายพัฒน์แล้ว แบบแน่แบบแช่แป้งแน่นอนเลย นี่แหละค่ะ เราก็ต้องรอลุ้นรอชมกันต่อไปนะคะ ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง เราจะเกาะติดกระแสโซเชียลไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่ อยู่ใน สื่ออยู่ในกระแสโซเชียลกันดังนั้นนะคะ รอลุ้นแล้วก็รอให้กำลังใจไปพร้อมๆกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องฟ้าใสวาไรตี้เกาะติดกระแสโซเชียลและอย่าลืมนะคะ เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ